ไม่
พลอยเพชร เพชร เพชรเพชรเป็นอะไรลูก เพชรเป็นอะไร เพชรเพชรเป็นอะไร
นี่
ขี้ โอ้ยขักขึ้นเนี่ยเนาะ
ที่ไหนเนาะ
เออคือขักขึ้นเนี่ยเนาะ
โอ๊ย
โอ้ย
แม่
เออก็มันปวดเหรอลูก
ไม่กว่า
เออปวดอื้อ ปวดอื้อทำไม ไม่อยู่คนเดียวเหรอปวดอื้อ ฮะ เพชร
เก็บ เก็บเก็บ
นี่ยังไงลูก หืม เพชร
ตากได้ยายนมมันเห็ดนมใส่ ซักก็ได้ถอดออก กับผ้าห่มที่คอยออกมา ฮะ เอามายายแกะให้
อืมอืมอืม
เอาเอา โอ้ยสู้แขนก็เจ็บขานะ ห่วย
มาของเพชร
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าทำอย่างนี้ เอาหนูก็ไม่เก็บเอาแหมหนูก็เก็บเอาสิเอา เนี่ย ยายก็ยื่นให้อยู่ไม่เอา เอาเอา ทานหายหน่อยเลย แล้วหัวเขาหายไปไหนเนี่ย ยายให้หนูแล้วไงหนูก็หยิบเอาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหนูก็เก็บไว้เออเก็บไว้กิน